นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บเห็ดนะคะ รอบบ่ายกันเนาะ นี่เลย นี่ดอกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นะเราก็จะดึงง่ายๆ วิธีเก็บเห็ด เราก็จะดึง หรือเราจะดึงแบบทีละเป็นพวงก็ได้นะคะ นี่เลยค่ะ เก็บง่ายๆแบบนี้เลย ดอกใหญ่ๆ นะคะเก็บไปเลย ดอกใหญ่ๆเห็นไหม น่ากินมาก ดอกสมบูรณ์ขนาดนี้นะ หมวกอวบๆอ้วนๆนี่ เห็นไหมคะ มีวิธีค่ะ ใครอยากเรียนรู้นะคะ ช่วยกันแชร์แล้วก็กดติดตามที่ช่องนี้ไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวพี่เพลงจะมาบอกนะคะว่าจะเพาะเห็ดโคนน้อยยังไงให้ดอกอวบโตขนาดนี้ มันต้องมีวิธีสินะ เห็นไหมคะ ได้เป็นกอบเป็นกำ นะ ค่อยๆโยก เวลาเก็บเห็ดเราก็โยกออกมา โยกออกมา โยกออกมา นะคะ เราก็จะได้เห็ดเอาไว้กิน ดอกใหญ่ๆเห็นไหม คอยติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะ